ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ วันนี้จะมีการแนะนำเมนูเพื่อต้อนรับเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการร้อนจริงๆเลยนะ มีนาแบบนี้เดี๋ยวจะเข้าเมษาเขาบอกว่าช่วงอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะแล้วเข้าสู่ฤดูที่ร้อนจัดๆเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยสำคัญมากเลย จะทำอย่างไรให้เราปรับสมดุลปรับธาตุต่างๆของเราได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแสวงหาเมนูอาหารที่มาปรับธาตุของเราให้รับกับความร้อนจัดๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ เรามาอยู่กันที่นี่ค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาอยู่ที่สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์นะ
ค่ะกรรมศาสตร์
อยู่กับท่านอาจารย์ดรปัทมาหิรัญโยภาสหรือว่าอาจารย์บีนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์บ
สวัสดีค่ะ
ี ที่นี่ค่ะอาจารย์เขาเรียบร้อยสุภาพน่ารักมากเลย
<chuckles>
เมนูของอาจารย์บีในวันนี้คืออะไรคะอาจารย์
เป็นแกงจืดสามกษัตริย์ค่ะ
โอ้โหมาก็ไฮโซ
ใช่ค่ะ <laughs>
มาจากรั้วพระ ในวังเลยทีเดียวนะสามกษัตริย์เลยนะคะค่ะค่ะมีส่วนผสมอะไรกษัตริย์นี่มีกี่กษัตริย์
ค่ะเป็นอาหารไทยค่ะ ค่ะ เอ่อ
ด้วยอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีเนื้อสัตว์สามชนิดนะคะก็คือจะมีเนื้อหมูสันในนะคะแล้วก็อกไก่แล้วก็กุ้ง
อืม ค่ะ อ้าวเกลือเป็นสามกษัตริย์ผูกติดกันไว้อ๋อค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็อ่าปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะแล้วก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยเป็นสามเกลอโขลกละเอียดค่ะแล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยอ่าขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอมค่ะ
ค่ะ สามเกลออ่า ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย
ไม่ยุ่งยากค่ะเทคนิคสำคัญเลยก็คือว่าวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะลวกก่อน
เริ่มต้นสิ่งแรกเลยคืออาจารย์จะต้องทำ
เริ่มต้นก็คือเราจะต้องนำวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยมารวมเข้าด้วยกันนะคะ
ค่ะ รวมเข้าด้วยกันเป็นสามกษัตริย์
ใช่ ใช่ค่ะเป็นสามกษัตริย์อยู่ติดกันนะคะเริ่มต้นก็เอาเนื้อสัตว์ชนิดแรกนะคะวางลงไปก่อนแล้วก็
อยู่ติดกัน ค่ะ เอาลงเนื้อไก่แปลว่าเวลาหั่นก็ต้องหั่นเป็นแนว
ใช่ค่ะ อ่าเป็นเป็นเส้นยาวค่ะ
ผืนผืนผ้า
ใช่ค่ะเป็นเส้นยาว
เส้นยาว
ค่ะเพื่อที่
กุ้งก็ผ่าหลังเส้นดำออก
ใช่ค่ะเรียบอ่าเรียบร้อยเพื่อที่จะเวลาที่จะรับประทานนะคะก็เดี๋ยวมันจะหดอีกมันก็จะพอดีคำขึ้น
อ๋อค่ะอ๋อเรียกเอากุ้งอยู่ตรงกลางไก่กับหมูประกบนะคะนี่นั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประกบจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาลวกนะคะมาลวกสามกษัตริย์ของเราค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์ กษัตริย์ จริงอันนี้สุกแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แดงเลยนะคะเรียบร้อย
ลงไปแล้วก็จากนั้นเราก็ปรุงรสนะคะปรุงรสด้วยน้ำปลาเราใช้น้ำปลาโลโซเดียมนะคะเพราะว่าความหวานอะไรเนี่ยเราได้จากวัตถุดิบอยู่แล้วค่ะ
อืมอุ๊ยเดี๋ยวนี้น้ำปลามีให้เลือกหลากหลายมากนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เกลือฮิมาลายันโลโซเดียม ใช่ค่ะ แล้วก็ขึ้นช่าย
ร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะสำหรับแกงจืดสามกษัตริย์ฝีมือของอาจารย์บีอาจารย์ดรปัทมาหิรัญโยภาสเป็นระดับด็อกเตอร์
ค่ะ อืม
ด้านคหกรรมศาสตร์เลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากนะ หลายคนอาจจะมองงานคหกรรมนี้เป็นแบบงานแม่บ้านโหแต่มันมีศาสตร์แล้วก็ศิลป์ชั้นสูงนะคะ
<laughs> อืม
ที่ต้องร่ำเรียนมาแล้วเนี่ย ดูเหมือนง่าย แต่ทุกอย่างเต็มไปด้วย คุณภาพทั้งสิ้นเลย และนี่คือหน้าตาของแกงจืดสามกษัตริย์ฝีมืออาจารย์บีนั่นเองค่ะ ขอบคุณอาจารย์บีบีอาจารย์บีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์บีนี่แหละค่ะอาจารย์จากภาควิชาสาขาคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานั่นเอง
ขอบคุณค่ะ ภาคกรรมศาสตร์
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วนะอาจารย์บีดิฉันสิริบูลลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจะเสวนาวิชาการเรื่องสบายสมอง Strong and Healthy ตัวเร่งตัวร้ายและตัวพระเอกที่มีผลต่อสมองนวัตกรรมวินิจฉัยภาวะสมองเสื่อมและจะรอดจากสมองเสื่อมต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ประชาชนได้ความรู้และข้อแนะนำแนวทางป้องกันภาวะสมองเสื่อมที่ปลอดภัยวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคมนี้ แปดโมงครึ่งถึงเที่ยง ณ ห้องกิ่งเพชร โรงแรมเอเชีย กรุงเทพ สัปดาห์หน้า น้ำมันมะพร้าวกินอย่างไรให้ได้ประโยชน์ พร้อมเมนูข้าวผัดเพียโนแซลมอนย่าง ห้ามพลาดนะคะ